หนึ่งสิ่งสำคัญบนออนไลน์ อะไรกันที่เป็นตัวตัดสินว่าคุณจะรวยเร็วหรือรวยช้า ความรู้นี้เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ตอนนี้ผมทำเพจที่มีผู้ติดตามเกิน 600,000 คนได้ ผมก็ทำเงินได้จำนวนหนึ่งแต่พอผมเข้าใจเรื่องนี้ยอดขายผมก็โตขึ้น 10 เท่า โดยที่ผมเหนื่อยน้อยลง ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ต้องยกความดีให้กับอาจารย์ของผมนั่นก็คืออาจารย์ตรี ปรมาจารย์ด้านอีคอมเมิร์ซของไทยที่สอนมากว่า 15 ปี ผมมีความสงสัยมากว่าอะไรคือความแตกต่างที่ทำให้คนที่เข้ามาขายของบนโลกออนไลน์ ขายแล้วรวย หรือขายแล้วพังคำตอบที่อาจารย์ตีบอกก็คือสินค้า ความสำคัญของสินค้าที่คุณนำมาขายมีผลถึง 80%เลย ในการกำหนดทิศทางว่าคุณจะรวยเร็วหรือรวยช้า เพื่อให้คุณเข้าใจถ้าคุณเลือกตู้เย็นมาขาย คุณคิดว่าคุณจะขายสู้เจ้าใหญ่ในตลาดได้ไหมคำตอบก็คือยากมาก ใครจะกล้ามาซื้อกับคุณ เขาไปซื้อในห้างแถวบ้านง่ายกว่าตั้งเยอะ หรือถ้าคุณขายปากกาแท่งละ 5 บาท คุณต้องขายกี่แท่งกว่าจะได้เงินล้านคำตอบก็คือ 200,000 แท่ง คือเยอะมากๆเลย และคุณคิดว่าลูกค้าจะสั่งปากกาจากคุณทำไม ในเมื่อเขาสามารถไปหาซื้อแถวบ้านเขาได้ง่ายกว่าตั้งเยอะ แถมไม่เสียค่าส่งด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากอาจารย์ตีเลยก็คือ สินค้าของคุณต้องมี 3 ข้อนี้ 1. ต้องอยู่นอกตลาดหลัก ตลาดหลักมันคือตลาดที่มีสินค้าที่คุณสามารถพบเห็นได้ทั่วไปที่ถูกขายมาแล้วมากกว่า 30 ปี ถ้าคุณจะเอาสินค้าแบบนี้มาขายบนออนไลน์ ห้ามขายเด็ดขาด 2. จะเป็นกลุ่มสินค้าที่เฉพาะเจาะจงลงมาหน่อย อาจารย์ตีเรียกมันว่ากลุ่มสินค้าตลาดรอง เช่นทิชชู่ อันนี้จะเป็นตลาดหลัก แต่ถ้าคุณจะเอามาขายต้องทำให้มันจำเพาะเจาะจงมากกว่านั้น คุณก็ไปหาทิชชู่สูตรอ่อนโยนสำหรับเด็กแรกเกิด แบบนี้คุณก็จะไม่ต้องไปชนกับเจ้าตลาด มันก็จะมีช่องว่างทางการตลาดให้คุณแทรกเข้าไปได้ 3. ส่วนต่างกำไรถ้าเป็นไปได้ต้องสูงมากกว่า 1,000 บาท ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้คุณรวยได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น ลองคิดตามผมนะครับ ถ้าคุณขายสินค้ากำไรชิ้นละ 10 บาท กับขายสินค้ากำไรชิ้นละ 1,000 บาท ขายให้กับคน 1,000 คนเท่ากัน เหนื่อยเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คนละเรื่องเลยนะครับ คนที่ขายกำไร 1,000 บาท เขาจะได้เงินไปแล้ว 1 ล้านบาท ในทางกลับกันคนที่ขายกำไรเพียงแค่ 10 บาท เขาจะได้เงินไปเพียง 10,000 บาทเท่านั้น เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ต่างกันมากเลยทีเดียว พอผมรู้เรื่องนี้เปรี้ยงเดียวเท่านั้นแหละ ไปปรับสินค้าให้มีกำไรส่วนต่างเนี่ย 1,000 บาท ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่าเลย แต่ผมมีคำเตือนสำหรับคุณนิดนึงนะ คุณสามารถปรับราคาสินค้าให้สูงขึ้นได้ แต่คุณต้องเพิ่มคุณค่าของสินค้าชิ้นนั้น ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายมาด้วยนะครับ ไม่งั้นถึงคุณเพิ่มราคาไปลูกค้าก็ไม่ซื้ออยู่ดี เพราะเขามองว่ามันไม่คุ้มค่า ทีนี้พอทราบแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมบางคนถึงร่ำรวยได้รวดเร็วจากการขายของบนออนไลน์ เพราะเขาขายสินค้าที่มันมี 3 ข้อนี้ไงครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้บ้าง คุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิดและวิธีทำใหม่ เพราะถ้าตอนนี้วิธีคิดและวิธีการทำของคุณมัน work อยู่แล้ว ป่านนี้คุณคงจับเงินแสนเงินล้านไปนานแล้วครับ พยายามศึกษาความรู้ใหม่ๆ ให้ตัวเองอยู่เสมอ ผมกล้าบอกอย่างจริงใจเลยว่า ผมไม่ได้เก่งและไม่มีพื้นฐานอะไรเลยมาตั้งแต่ต้น ผมพยายามเรียนรู้ฝึกฝน และลงมือทำอย่างหนัก จนธุรกิจของตัวเองสามารถจับเงินล้านได้ สุดท้ายนี้ผมยังมีแง่มุมอีกหลายแง่มุม ที่ผมได้เรียนรู้มาจากอาจารย์เก่งๆอีกหลายๆท่าน ดังนั้นถ้าคุณอยากฟังความรู้ที่ผมเอาไปลงมือทำแล้วมันได้ผลก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากฟังไว้หน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณอยากฟัง ผมจะได้ไปนั่งสรุปความรู้เหล่านี้มาทำคลิปให้คุณดูอีก